นักจัดงาน Event Organizer ครับ มาดูนี่กันฮะ รูปโฉมใหม่ของ Paragon Hall นะครับ นี่แบบนี้เลย สวยงามนะครับ มี แอล อี ดี นะครับ แนวทิ้งดิ่งแบบนี้ตลอดทั้งตัว hall เลยนะครับ โดยรอบก็เปลี่ยนสีสันได้เต็มที่เรืองรองตลอดอีเวนต์ได้นะครับ หรือจะเป็นจอ แอล อี ดี Screen เจ็ด จอด้วยกันนะครับ ซึ่งแน่นอนภาพเหล่านี้สามารถจะไลฟ์นะครับเหตุการณ์จากการจัดงานคุณ หรือใช้กราฟิกของงานคุณได้เลยทีเดียว พื้นที่ตรงนี้ ห้าพันหนึ่งร้อย ตารางเมตรนะครับ ยิ่งใหญ่มาก ๆ นะฮะ ซึ่งไม่นับรวมกับ Meeting Room ซึ่งสามารถจะจัดประชุมได้อีก หรือแม้แต่ foyer ด้านหน้า พื้นที่รับการลงทะเบียนนะครับ ซึ่งสามารถติดตั้งบูธจำหน่ายสินค้าได้ด้วยนะครับ ทั้งหมดตรงนี้นะครับ ถ้าเรามองในมุมตรงขึ้นไป เราสามารถจะกั้น North Hall ได้ แปลว่าอะไรฮะ กึ่งกลาง hall เนี่ยจะมี operable wall นะครับ ซึ่งสามารถจะใช้เวลาในการกางปิดทั้งหมดเนี่ย สี่สิบห้า นาที ตัว wall นี้สามารถจะกันเสียงได้ดีระดับหนึ่งเลย และจุดที่เรายืนนี้จะเรียกว่า South Hall South Hall นี้ถ้าดูจากแนวนะครับ จะกั้นได้อีก สี่ hall ด้วยกัน ฉะนั้นเวลาที่คุณจัดงานเช้านะครับ เป็นเวทีใหญ่นะทุกคนมารวมตัวกันพร้อมกันนะครับ อาจจะฟังผู้บริหารจนเรียบร้อยแล้ว แล้วช่วงบ่ายมีการแยก session ในการที่จะไปดูพื้นที่งานอื่น ๆ ตอนช่วงพักกลางวันนะครับ มีการปรับพื้นที่ตรงนี้ พอช่วงบ่ายผู้ชมกลับเข้ามา ว้าวเลยทีเดียว